สวัสดีจ้า มื้อนี้เฮามาเบิ่งวิธีการผสมอาหารงัวเด้อ ให้ลูกเพิ่นกิน ลูกเพิ่นจะรอจะแลอยู่ ลูกเพิ่นจะรอจะแลอยู่ถ่ากิน แต่ละมื้อจะต้องอยู่นี่ มื้อนี้เพิ่นก็มีอันข้าวโพด มื้อนี้เพิ่นก็หั่นข้าวโพด ซอยข้าวโพด ให้งัวเพิ่น พ่อเฒ่าก็ไปหาอันเศษข้าวโพด ต้นข้าวโพดมา นี่ ส่วนผสมเพิ่นก็มีจังซี่ล่ะ เบิ่งเด้อนี่เด้อ ผู้ใดสิไปเอาไปเลียนแบบก็ได้เด้อ ไปลอกใส่นี่ แต่ละมื้อแต่ละเว็นนี่ล่ะ เนี่ยลูกเพิ่นก็สิทากินอยู่จั่งซี้ล่ะลูกเพิ่น คันได้กินอาหารแน่บ่ได้เนาะ ม่วนเลย แน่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  เดี๋ยวก็ได้กินดอก ก็ได้กินดอก มีเปลือกกล้วยพร้อมมื้อนี้ เปลือกกล้วยก็ไปเอาอยู่ตลาด เขาเอาถิ่มแล้ว ไปขอซื้อเพิ่น 10 บาท 20 บาท นี่อาหาร อันนี้อาหาร นี่ผสมไปนำ กากน้ำตาลพร้อม ห้ำพร้อม พุ้นน่ะ ลูกเพิ่น แต่ละมื้อแต่ละเว็นอยู่กับลูก พุ้นน่ะ เลิกงานมาจั่งซี้ล่ะ งานอดิเรก เลี้ยงงัว เบิ่งเอาเด้อ พุ้นน่ะ หวน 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 ลูกเพิ่นก็ได้จะรอจะแลอยู่ พุ้นน่ะ เจ้านายก็เอิ้นชื่อดิหั่นน่ะ หวน สิได้กินแล้วเพิ่น หวน ลูกน้อยเพิ่น เอากิน กิน กินเข้าไป พ่อสู้ให้กินแล้วนี่ กิน อาหารว่างก็สิเป็นกล้วย กล้วย กล้วย ทุกมื้อ เปลือกกล้วย งัวมีสี่โต ประจำจุดไผจุดมัน แซ่บบ่ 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 โดนัท แซ่บบ่ แซ่บคักบ่ พุ้นน่ะ แซ่บบ่นี่ แซ่บบ่ กินบ่สนใจลูกเลยเนาะนี่เนาะ นี่เด้อ อาหารงัว พวนแต่ละโตประจำจุดแต่ละมื้อ ผสมใส่กล้วยพร้อม ต้นกล้วย หั่นต้นกล้วยใส่นำ กินยามมื้อแลง ยามมื้อเช้าก็กิน บุญอาหาร หัวอาหารเพิ่น หัวอาหารโคขุนโคนมเพิ่น อันนี้เพิ่งอันบดข้าวโพดเพิ่งเสร็จ เปลือกข้าวโพด บ่เอาละเอียดหลาย เฟืองเพิ่น กักเฟืองไว้ยามแล้ง บ่มีหญ้ากิน แต่ว่าก็ปลูกหญ้าอยู่หั่นละ นี่แต่ละมื้อแต่ละเว็น บ่ไปไสดอก ที่นี่ เพิ่นมีงัวเพิ่นเด้ บรรยากาศดีกลางคืนนี่ แซ่บบ่ แซ่บบ่ กินลูกกิน กินเข้าไป ได้ 3 เดือน ประมาณ 3 เดือน 10 กว่ามื้อนี่ ตัวนี้ นี่นะ แซ่บ พ่อเพิ่นเฮ็ดกินแซ่บหลาย แซ่บหลาย แซ่บหลาย พุ้นน่ะ สูตรนี้กินดีเด้อ นี่เด้อ มีหัวอาหาร มีผงบีมิก มีกากน้ำตาล มีรำ มีต้นกล้วย คลุกเคล้าเข้ากัน แซ่บ แซ่บเด้อนี่ แซ่บเด้อ สูตรนี้แซ่บเด้อ กินดีหลาย พุ้น พุ้นน่ะ เออ กินไป กินไป มันแซ่บ แซ่บบ่ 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 ไปก่อนเด้อบัดนี้